สวัสดีครับพี่น้องพอกันอีกที่เก่าเหมือนเดิมนะครับกับกับผมผู้กองสมพานพี่น้อง วันนี้ก็ตรงกับวันที่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ประมาณเจ็ดโมงนะครับตอนเช้า อยู่ที่สมพานฟาร์มกบบ้านโนนราศี ตำบลโกไล่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามหาสารคามนะครับ มื้อนี้เรามาเบิ่ง การเตรียมกบ พ่อแม่พันธุ์ไว้ไข่พี่น้อง มันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างเลยครับพี่น้อง เบิ่งเครื่องๆก่อนสังกะสีเห็นบ่สังกะสี ผมปิดไว้ได้ย่ำนั่นน่ะ เนี่ย ก็จะปิดไว้แบบนี้นะครับ เห็นบ่พี่น้อง พอที่ปิดปิดไว้แบบนี้เด้เขาห่อนนะครับเป็นการอบ อบเขานะครับ ที่กี่บ่อนั้นมีสังกะสีอยู่เลยกันฝนกันนั่นผู้ลมพัดออกเลยบ่มีที่เฮ็ดใหม่อยู่พี่น้อง บ่ทันได้เฮ็ดก็เลยเอามาไว้บ่อนี้ สมมุติเอาบ่อนี้ใส่ปั๊บบ่ล่ะ เขาก็ไอ เอาบ่อผุดมาลงไว้ นะครับ เมื่ออบพอดีนะครับ เปลี่ยนไปไว้พุ่นบ่อพุ่นนะครับ แต่บางที่ขี่ข้านบ่เปลี่ยนว่าแล้วแต่จังหวะนะครับแต่ว่าเอาต้องแบบนี้มันสิดีพี่น้องอบไป ทำความสะอาดดีแล้วอบไปนะครับ มันสิไข่ดีจับตอกมันกอดกันดีนะพี่น้อง ระวังน้ำต้องเน่าเน่าไว้หน่อยเห็นป่ะนี่ ผมสิเฮ็ดน้ำเน่าไว้เด้ ให้มันน้ำเสียไว้ วิธีเฮ็ดก็คือเราเปิดน้ำบ่อเครื่องนึง แล้วก็เอาน้ำนี่ลง เปิดลงเครื่องนึงนะครับให้มันให้มันเน่าเน่าไว้อย่าให้มันเน่าหมดนะครับบ่เน่าจนบ่คักๆเลยเด้ กบตายเด้พี่น้องเน่าหลายนะครับ ให้มันเน่าไว้พอเครื่องเดียวนะ ให้มันสะอาดเน่าแบบสะอาดได้บ่แม่นเน่าแบบ นั่นนะครับ ก็ให้อาหารกินอยู่ซุมื้อนะครับ เห็นบ่มีแต่ตัวอ้วนๆงามๆพี่น้อง ปึ๊กเลยไข่นี่ประมาณเต็มท้องตัวตัว พูดล่ะ ปุ้งปุ้งปิงนี่นะครับ สายพันธุ์นครพนมนี่บ่ทันได้ไข่แก่ซื่อๆเด้นี่ ไข่บ่ทันแก่ซื่อๆไข่แก่ซื่อหมดนี่ว้ายไผ เอาลงไข่หมดบ่ได้เด้นี่เอาไข่นิดหน่อยนะครับ ยันมันนั่นมันสิบ่มีหม้องไว้นะครับต้องเฮ็ดบ่อไว้หลาย ที่หาบ่อนะครับ ที่หาคอกนะครับคอกกบ คอกยังไงคอกละ หกบ่อเจ็ดบ่อนะครับ หาบ่อพอดีหาคอกพอดีนะครับผมเตรียมไว้แล้ว มีไอ้หนึ่งไปยื่นเขาเนี่ยมันตัวน้อยๆ <laughs> ลงไปยุ่งไหนผมจับไปนะครับ เพื่อบริเตมาจากทางนี้จากวงส่งนะครับนี่ เพิ่งตัวผู้พี่น้อง ตัวผู้ก็เอาไปกันนะครับ นี่ กินอาหารดีกันน้ำก็บ่ให้มันเน่าหลาย แต่ก็บ่ให้บ่ให้เน่าซะเลยนะ เห็นว่าไอ้นึงแดง ที่ซ่อนตักไปใส่บ่ออนุบาลอยู่ เอาไปแช่น้ำยาไปนะครับอันตราย นี่ วิธีตักก็ยาวยาวซ่อนที่ต้องไปตักบ่อที่เป็นโรคมาตักเลยพี่น้อง มันมีบ่อตัวเมียเป็นโรคอยู่หั่นว่าหั่น ตักไป ก็จะไปใส่น้ำเขา แล้วมือจับออกเลยนะครับตัวมันมีตัวเดียว เอาไปไว้ในบ่ออนุบาลให้เขาไปให้เขารักษาเจ้าของก่อนนะครับ เบิ่งมื้อนี้นะพี่น้อง ถึงตัวผู้มันสีเหลืองๆด้วยกันตัวใดมัน พร้อม คุณสมบัติของตัวผู้ สีเหลืองๆนะครับ เห็นบ่พี่น้องมันสีเหลืองเด้ตัวผู้ก็คือตัวเมียตัวเมียที่บ่สีเหลืองบอกอยู่ตัวน้อยพร้อมนะครับ นี่คือตัวผู้พี่น้องตัวน้อยเห็นบ่ตัวเมียตัวใหญ่ได้พุ่น ปวดปูดเปียได้พุ่น ตัวตัวผู้ตัวน้อยนะครับ น้ำก็อย่าให้น้ำยันบ่ต้องเน่าหลายเน่าให้แบบสะอาดดิ เปิดออกเครื่องนึงก็ใช้เอาน้ำสะอาดลงเครื่องนึงก็สะอาดไว้นะครับ เพราะฉะนั้นมันตายเด้พี่น้องเน่าแค่แย่น้ำเน่าแท้เลย เน่าแบบปลอมๆนะครับ นี่ แล้วอยู่ตามนี้แหละพี่น้อง มันเป็นกับปิดไว้นะครับ นี่ปิดฝาไว้นี่เขาอบอยู่นี่แหละ ให้เขาห้อนยิ่งดีนะครับห้อน <coughs> ยามมาลงใส่น้ำมันก็เย็นบ่ล่ะ มันก็ไกลกอดเขาเลยเด่นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเปิดสปริงเกอร์แซงคักเลย ห้องเอฟบอกห้องนี้กับห้องนี้สมมติว่าเอฟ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  อ้าวเสียหายแบบนี้เสียหน้าเสียหน้าห้องเอ้ย เอฟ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  ดูห้องเลยห้องกันไหมว่าสิโชว์ไหม เอฟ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  เออห้องไหนยังไง เห็นว่าพี่น้องห้องเลย <laughs> พอบ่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 ขายนะ เอาน้ำเอาน้ำไม้ใส่แห้งคักเลยพี่น้องเต้นกอดข้อกันเลย เขาถึงน้ำไม้นะครับพี่น้อง ที่ต้องให้น้ำมันเน่าซะก่อนน้ำเสียซะก่อน ว่ามันบอกเน่าคักๆเอาน้ำให้มันมีกินมีหยังนะครับ มันอยู่ต้องแบบน้ำเน่าแล้ว ตัวเน่าแบบสะอาดเกินเนาะ <coughs> ขอ ขออภัยครับขออภัยเน่าแบบสะอาดนะครับ เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ทำนี่ละพี่น้อง ผมจะไปเฝ้าไปปลูกต้นตะไคร้พี่น้องปลูกเราไปเนาะต้นตะไคร้นี่ กันปลูกแล้วอย่าลืมซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง สวัสดีครับ